สวัสดีครับ FC แฟนคลับทุกๆท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมควาญรักนะครับ ก็ได้ นำกล้วยนะครับ มาให้กับ พังวาสนานะครับ เพราะว่า เป็นกล้วยจาก
นี่นะคะ
ช่องของทางน้ำหวานนะครับ ที่แบ่งปันมาให้นะครับ
กล้วยของ ทางน้ำหวานนะคะ แบ่งปันทั้งบนนี้ก็จะมีของสีดอขุนเงินพ่อใหญ่ทองคำแล้วก็ พังวาสนานะคะ FC จากช่องพังน้ำหวานเนาะหวานรัก
ครับผม เดี๋ยวจะเอา
เดี๋ยวเราจะขนลงใช่ไหมเดี๋ยวเราจะพามาดูแม่วาสนานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูแม่วาสนานะคะ วันนี้แม่วาสนาทำทรงผมสวยเลยนะคะ
ฟาง
นี่นะคะ เดี๋ยวควานรักก็ขนกล้วยลงก่อนนะคะ
เอาแต่กินฟาง
อันนี้ พี่เลี้ยงนะคะเจ้าของวาสนาควานประจวบไปไหนคะ
จ้า ไปไถนา
อ๋อไปไถนานะคะ พี่ประจวบนะคะ
ไถนาเขาเกี่ยวข้าวเลยเอาฟาง
ก็มีอาชีพเสริมอีกอย่างนะคะ ก็คือการไถนานะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นฟางที่เกี่ยวข้าวเสร็จนะคะ แล้วก็ เอามาให้ช้างกินนะคะ ช้างเขาก็จะชอบมากนะคะ
เล่นเล่นน้ำกินน้ำ
ทั้งเล่นทั้งกินทำทรงผมเลยนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นหญ้าที่ปลูกเตรียมไว้ให้กับช้างนะคะ
ฟาง ฟางสำหรับช้างด้วย
นี่นะคะ
ดูขาเขาเก่งว่ะ
นี่ก็ เป็นฟางข้าวนะคะ ที่ควานไปหามาไว้ ให้นะคะ
ปลอดสารพิษนะครับผม ฟางข้าวฟางใหม่ๆช้างกินดีมากนะ
เขาจะหอมใช่ไหมควานรัก
หอมครับ ยาย
คุณยายวาสนานะคะ อยู่ที่บ้านเลยนะคะ ปลูกไว้ที่บ้านเลยนะคะ
ฝั่งนุ่นกับปลูกอ้อย
ตรงนี้ก็ จะปลูกอ้อยนะคะ นี่นะคะ เราจะ
มาพอดีก็หนูอะ
ไปเจอกันอยู่ <laughs> ควานพี่จวบก็มาแล้วนะคะ เราจะพามาดูบ้านของ
ไปดูครับไป
คุณยายวาสนานะคะ
ดูความลำบากของควานครับ
นี่นะคะควานจวบขับรถไถมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวนะครับ มาครับ เดี๋ยวไปดูความลำบากของควานก่อนครับ
นี่นะคะ
ไปครับมาดูครับ
มาแล้วนะคะ
FC ทุกท่านนะครับผม ได้ยัง นี่ก็ไปไถนาได้ออกงัวด้วย
<laughs> ไถนายุคใหม่ใช่ไหมคะ มีกับข้าวด้วย
ครับเจ้าภาพเขาให้มา
โอ้ค่ะ
เขาเรียกกินเลยไม่ได้กินนะเขา
ทำไม เอาเสื้อสีรองคนเงินไปสกปรกจังครับ
<laughs>
ขอโทษเด้อเดี๋ยวจะสักให้ใหม่ครับ
ดูนะครับดูสภาพรถนะครับผม เละตุ๊บเป๊ะเลยนะครับผมนี่
กันบ่เฮ็ดกับมันก็บ่ได้แล้วลูกกำลังออกใหม่เนาะ
ครับ คือ ควาน ประจวบนี่มีรถไถด้วยนะครับไปรับจ้างปั่นฟางนะครับผม ปั่นฟางนะครับดู
อืมใช้
หน้าปังเป็นหน้าปัง
สังเกตนะครับ
นี่นะคะ
ที่นี่มีแต่โคลนนะครับผมได้ปลาคอปะปลาคอมีปะ
นี่แต่ตัวน้อยบ่เลยบ่ได้จับออก
มีแต่ปลาหน่อยครับ
มันไม่โพนเนาะ เลยบ่จับ
ตัวไม่ใหญ่นะครับผม ไปใช้ต้อมนี่
ก็สิไปเปลี่ยนฐานไปไถเขาต่ออีก
อืม
ปั้นกับปั้นครับมาสั่น
อันนี้ก็คือปั่นนะคะ
ครับ
ปั่นนาเนาะเขาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ไปปั่นตอซังนะคะ FC
ควานรักคิดว่า อยากได้อยู่นะครับแต่เห็นสภาพนี้แล้วผมไม่เอาแล้วครับ ผมไม่เอาแล้วครับ ผมดูสภาพแล้วผมรับไม่ได้
ทั้งรถทั้งควัน
ทั้งควานนะครับเอาหลายอย่างเกินนะครับทำงานหลายอย่างครับ ดูนะครับ รถนี่ ถ้าล้างได้ประมาณ3 วันก็ไม่เสร็จ
<laughs>
วันแรกต้อง
ใช้เวลาล้างนานนะคะ
เอาไม้เขี่ยโคลนออกก่อนนะครับวันที่สองแช่น้ำไว้นะครับไม่งั้นก็ขึ้นไปลงแม่น้ำมูลเลยแช่ไว้ตรงนั้นเลยนะครับ
<laughs> อืมค่ะ
มาจะได้แล้วมือนี่มามีตัวอย่างมือนี่
วันนี้ เอากล้วยมาส่งครับกล้วยจากไอ้
โอ้กล้วย
เกิดจากช่องพังน้ำหวาน
ช่องพังน้ำหวานครับ
โอ้มาฝากเด้
ครับ
อ่ะ
ฝากครับแบ่งปันนะครับ
ขอบคุณหลายเด้อครับเด้อ FC ทั้งหลาย ขอบคุณมากครับ
โอ้ฮอตๆครับผม
เอาไปกินบ้านได้
ฮอตๆเลยครับ
อืม
ว่าเอาหรอครับ
บอกกันเพิ่นฝากในของฝาก เจ้า
ว่า
มีของฝากมาข่อยมีของฝากให้เจ้า
<laughs>
เอาหรอครับว่าเอาหรอครับ
นี่นะคะวิถีชีวิตควานช้างนะคะ
โอ้ยมาบ่ทันว่าเข้าอะไรกับบ้านเหรอมันโอ้ย
แหม
<laughs>
ไปนั่งไล่ไปนั่งอยู่พุ่นไหม จะหาน้ำส้มไม่กินนี่ไหม
อันนี้เป็นบ้านของ ควานวาสนานะคะ ก็อยู่ที่บ้านเบงนะคะ บ้านเบงก็ อยู่ไม่ไกลจากบ้านทรานะคะ ประมาณอย่างมากก็ 1 กิโลนะคะไปเรียนโรงเรียนเดียวกันนะคะ
ดูไว้นี่เนี่ย สกปรกมากนะครับดูโอ้ ดูครับ
<laughs>
ไม่ไหวแล้วครับ
นี่ทางบ้านเพิ่นใส่ร่มต้นสอนทางขึ้นเอาไว้นี่
อืม
คือตอนกลางวันนะครับผมตอนกลางวันปลูก ต้นไม้ต้นนั้นนะครับ
โหตอนกลางวันปลูกต้นไม้
มีร่มแน่
เพราะว่ามันมีร่มนะครับ
ทางขึ้นเอาไว้เดินนี้
แต่ดีนะครับพื้นที่เหมาะสมมากๆนะครับตรงนี้นะครับ พื้นที่สำหรับ ปลูกช้างเลี้ยงช้างนี่ผมว่า ผมยกโป้ให้2โป้เลยครับ
<laughs> จัดเตรียมไว้อย่างดีเลยนะคะ อ้อยก็ปลูกไว้ข้างหลังก็ปลูกไว้นะคะ เป็นอ้อยนะคะ
หญ้ามีครับมีสองฝั่งเลยฝั่งนี้ก็มี
สามสวนครับ
นู่นก็มีข้างในก็มีนะครับ
โอ้ปลูกไว้3สวนเลยนะคะ
เดี๋ยววันหลังควาญรักจะมาขโมยนะครับ
มาเอาเลยครับไม่ต้องขโมยมาตัดเอาเลย
<laughs>
ตัดไม่พังมาจะได้ดอกหรอ
ตัดไปเลยไหม
นู่นนู่นเอาทางนู่น
แต่ของผมยังตัดไม่หมดเลย
ทางนู่นเริ่มดอกแล้วถ้าสวนทั้งนั้นก็
ของผมนี่เหลืออีก
ของความรัก
มี
กับงูเลยครับที่พลาดครับ
ยังเหลือเยอะนะคะ
ช้างผมอยู่โคกสุพรรณแล้วครับผม
แล้วที่ปลูกเยอะไป
ประมาณหลายหมื่นไร่ครับ
มันเลยอยู่บ้าน
หลายหมื่นไร่
เรียนตุนกับบ้านข้างหลังมัน
ควานช้างก็
ช้างผมสวยนะครับ ช้างผมสวย
เอาทำทรงผมนะคะ
ครับ
แม่ว่าทำทรงผมนะคะ แม่วาสนาแม่เลี้ยงสีดอขุนเงินนะคะ บ้านเบงก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านทลาดนะคะ
เป็นบ้านของ พ่อควานรักเองนะครับผม ญาติควานรักอยู่ที่บ้านเบงบ้านทลาดเยอะ
บ้านคุณปู่คุณย่าของควานรักนะคะ
ใช่ครับ บ้านปู่บ้านย่าครับ ญาติพี่น้อง อยู่ที่นี่หมดนะครับอยู่ที่นี่หมด บ้านเบงก็มีทลาดก็มีนะครับ
บ้านเกิดเมืองนอน ของคนพ่อคนรัก
แต่ก่อนผมเด็กๆนะครับเคยมาทำนาอยู่ที่นี่นะครับวิ่งอยู่ที่นี่นะครับ วิ่งเล่นอยู่ที่นี่เหมือนบ้านตัวเองเลยนะครับ มาเดินเข้ามาบ้านเบงนี่คนรู้จักหมดนะครับรู้จักความรักนะครับ
ค่ะ
เราไปดูแม่วาดกินหญ้านะครับผม
เดี๋ยวจะพาไปดูแม่บ้านนะคะ
คนนี้ทำไมไม่ใส่เสื้อของตัวเองไปใส่ของคนอื่นทำไมนี่
น้ำ เอาไป
นี่นะคะ ควานก็เตรียมหญ้าเตรียมเสบียงอาหารของช้างไว้อย่างดีเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะโชคดีหน่อยมีฟางข้าวด้วยค่ะ ไม่ต้องซื้อนะคะ นี่ ฟางเขียวๆ ช้างเขาก็จะชอบนะคะ หอม กลิ่นหอมข้าวนะคะ ก็มาเล่นด้วยกันนะคะ เพราะว่าบ้านอยู่ไม่ได้ไกลกันนะคะ ถ้าเราอันนี้อยู่บ้านเบงนะคะ ถ้าเลยไปทางนู้นก็จะเป็นบ้านทลาด บ้านทลาดของซุ้มท่าสาย ถ้าเลยจากบ้านทลาดก็จะมีหมู่บ้านหนึ่ง แล้วก็เป็นบ้านของน้องตุลาค่ะ เลยจากน้องตุลาก็จะเว้นหมู่บ้านหนึ่งแล้วก็เป็นบ้านของสีดอขุนเงินนะคะ บ้านจะติดกันนะคะ ไม่ไกลกันมาก นี่นะคะ ถ้า FC อยากมาเยี่ยมมาหาก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ช้างที่นี่ก็เยอะนะคะ เลี้ยงแบบ อยู่แบบบ้านๆเลยนะคะ พอดีเราก็ได้แวะเข้ามาเอากล้วยมาให้ด้วยนะคะแวะมาเยี่ยมเยียนค่ะเพราะว่าก็ มาหากันเรื่อยนะคะหาสู่กันเรื่อยทีมงานช้าง พี่จวบนี่ก็คือว่า มีลูกกำลังเรียนอยู่นะคะก็ต้องไถนารับจ้างด้วยค่ะ ช่วงนี้เขาเกี่ยวข้าวเสร็จเขาก็จะปั่นนะคะปั่น เอารถไถปั่นตอซังข้าวนะคะบางคนเขาก็ทำนาปังนะคะถ้ามีน้ำเขาก็จะทำนาปังโต บางคนเขาก็ปั่นให้เป็นปุ๋ยหมักไว้ค่ะ รถไถนี่มีงานตลอดนะคะ เกี่ยวเสร็จก็ปั่นหลังจากนั้นก็ช่วงจะหว่านก็ไถรอบแรก แถวบ้านเรียกไถดะนะคะ ไถรอบสองก็ไถหว่านมีงานตลอดพี่ประจวบนี้จะไม่ค่อยว่างนะคะ แต่อาหารช้างก็จัดเตรียมไว้อย่างดีค่ะผูกไว้เรียบร้อยนะคะผูกไว้นี่ค่ะ นี่นะคะวันนี้เราพา FC มาเยี่ยมชมแม่วาสนาคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องของเราด้วยช่องช้างวัฒนธรรมสีดอขุนเงินแล้วก็ช่องสีดอขุนเงิน มีทั้งหมด2ช่องนะคะไปให้กำลังใจกันด้วยคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ